ต้มแซ่บไส้หมู เราจะมาปรุงกันแบบไวๆเลยนะครับใส่หม้อแบ่งหม้อเล็กปรุง สีสันจัดจ้านน่าดู อร่อยแบบนี้ ไม่วางช้อนเลยแน่นอน มาจัดปะ ต้มแซ่บกินกันกับวิธีการปรุงง่ายๆนะครับ ไป ชอบแซ่บๆแซ่บๆใส่2ช้อน จัดไปอีกคำหนึ่ง อันนี้เอาปอดบ้างนะปอด คั่วปอดนะครับ ต้องการความแซ่บ ปลาเก๋งแตกเลยนะ
คลิปวิดีโอที่ท่านจะได้รับชมดังต่อไปนี้ อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่มีแต่ความอร่อย ท่านใดที่กำลังหิวอยู่ ให้นั่งดูและใช้จักรยานในการรับชม เพราะเรื่องกินเรื่องใหญ่หิวเมื่อไหร่คิดถึงเรา
Okay.
มาโอเคครับทุกคนก่อนอื่นต้องกราบสวัสดี everybody ยินดีต้อนรับเข้าสู่
Okay.
สไตล์ครัวลุงแซม EP นี้นะครับกับ EP นี้นะครับ
Okay.
หลังจากที่ เมื่อวานเราได้ต้ม ไส้หมูกันไว้วันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำต้มแซ่บไส้หมูก็เครื่องในหมูนั่นเองนะครับเราจะมาปรุงกันแบบไวๆเลยนะครับใส่หม้อแบ่งหม้อเล็กปรุงจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามผมไปดูนะครับ
Okay. Okay.
ไป มาครับก็ วัตถุดิบผมเตรียม เสร็จเรียบร้อยแล้วมีเครื่องต้มแล้วก็มีหอมใช้วันนี้ใช้หอมซุปนะครับ จะเป็นหอมแดง หอมอะไรก็ได้นะครับตามที่ถนัดแล้วก็ มะนาว
Okay.
1ลูกต่อ1หม้อหรือว่าชอบเปรี้ยวก็จะเป็น2ลูกนะเพราะว่าเรามีมะขามด้วย ครับ
Okay.
ก็ ที่ผมต้มไว้นะครับอันนี้คือไส้ที่ผมต้มไว้เมื่อวานนี้ ต้มไปเปื่อยเลยนะครับ มาโอเคครับก็ วัตถุดิบเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มต้มเลยเดี๋ยวผมจะ ตัก จากในหม้อใหญ่นี่มาแบ่ง ปรุงต่างหากใส่หม้อแบ่งหม้อเล็กนี้นะครับ เริ่มมาเลย
Okay.
มาโอเคครับก็ ตักใส่หม้อ ต้มที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผม
Okay.
จะใส่เครื่องลงไปเลย ร้อน ช่วงนี้ก็ฝน กำลังตกเลยนะครับ
Okay.
ใส่ป่ะ อ๋อเริ่มเดือดเริ่มมีกลิ่นหอมละ
Okay.
มา ใส่มะขามไป
Okay.
นะเดือดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาปรุงกันเลย พริกป่น
Okay.
ไป ชอบแซ่บๆแซ่บๆใส่2ช้อน ข้าวคั่วนะครับ ตามด้วยข้าวคั่ว ใส่เยอะๆ
Okay.
เพื่อความหอม ชูรสนิดนึง ใส่หลายแซ่บหลาย
Okay.
สีสันจัดจ้านน่าดู
Wow.
มาโอเคครับก็ เดือดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะยกลงนะปิดแก๊ส แล้วก็มา บีบมะนาวเป็นขั้นตอนสุดท้าย ไปครับ
Okay.
ต้นหอมผักชีหน่อยนะครับ
Okay.
อ่ะนะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วกับ ต้มแซ่บไส้หมูของเรา
Okay.
จากที่เราได้ ทำเป็นต้มแห้งเมื่อวานนี้นะครับก็วันนี้ผมได้เคี่ยวไว้ต้มไว้จน เปื่อยจนยุ่ยเลยอะว่ายง่ายนะครับ
Okay.
ก็วันนี้เราเลยเอามาทำเป็นต้มแซ่บกินกันกับวิธีการปรุงง่ายๆนะครับ ตักใส่หม้อแบ่งแล้วก็ปรุงแยกต่างหากหรือว่าจะปรุง ทั้งในหม้อเลยก็ได้เป็นวิธีการ ง่ายๆสไตล์ของเรานะครับ
Okay.
กับ วิธีต้มไส้หมูนะครับก็ ไส้หมูก็หาซื้อได้ตาม แมคโครเวทาโกหรือว่า ตามตลาด
Okay.
ทั่วไปนะครับก็เดี๋ยวนี้ก็เป็นแบบสำเร็จนะครับต้มมาให้เราเสร็จเรียบร้อยแล้ว หั่นเรียบร้อยเราก็มาสามารถประกอบอาหาร สามารถมาทำได้เลยนะครับไม่ต้องมาต้มมาล้างให้เสียเวลาง่ายไปอีกแบบหนึ่งนะครับ
Okay.
ก็กับน้ำจิ้มสูตรแซ่บนะครับของต้มแห้งนะครับ จะเป็นพริกแห้งกระเทียมพริกไทยนะครับ
Okay.
เพิ่มความเปรี้ยวด้วยมะนาวนะครับเผ็ดร้อนด้วยพริกไทย ก็สามารถจิ้มกินกับหัวหมู
Okay.
ต้มหัวหมูไหว้เจ้าแล้วก็ของที่ว่ามันเลี่ยนๆนะครับกินได้ด้วยความรสจัดของน้ำจิ้ม ที่เราทำนะครับ กับวิธีการ ง่ายๆนะครับที่ผมได้นำเสนอไป ในเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ
Okay.
ก็วันนี้นะครับกับเมนูต้มแซ่บของเราเดี๋ยวเรามาลองชิมกันว่าเป็นไงไป
Okay.
จัดไป ใส่ถ้วยแบ่ง มา
Okay.
มาจะไป ยอด
Okay.
ยอดครับ จัดไปอีกคำนึง อันนี้เอาปอดบ้างปอดกับคั่วปอดนะครับ
Okay.
หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมผมไม่ใส่น้ำปลา เมื่อวานนี้ถ้า ใครติดตามคลิปนะครับคลิปต้ม ผมจะ ปรุงใส่เกลือใส่รสดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วทีนี้เหลือแค่มะนาวกับมะขามเพิ่ม
Okay.
กรุบกรุบ แค่มะนาวกับมะขามเพิ่ม
Okay.
ปรุงนิดหน่อยนะครับถือว่าเป็นอันใช้ได้ ไม่มีอะไรบ้าง เอาม้ามดีกว่า มา จัดไป
Okay.
หมดแบบ อีกคำ
Okay.
ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เรานะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ EP หน้า
Okay.
ผมจะมีอะไรมา นำเสนอให้ผู้ชมทางบ้านได้รับชมก็อย่าลืมติดตามชมกันครับช่วงนี้ก็ ฝนฟ้า พอมีตกบ้างนะครับยังไงก็ดูแลสุขภาพกันให้ดีๆนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
Okay.
แล้วมาพบกันที่ลุงแซม Official TV
Okay.
และอย่าลืมกดซับด้วยล่ะ กดเลย รีบกดเลย